สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 6 เดือนมิถุนายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับเทรดสุดปังรับทริปสุดฟิน นี่คือโปรโมชั่นสุดหรูจากทาง Forex for You นะครับมีให้กับ IB ใครที่สนใจดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย และผู้สนับสนุนใหม่ครับ ATFX ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผม rebate เงินคืนสูงสุด 2,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียว หากว่านักลงทุนสนใจสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นในภาพดังกล่าวนี้ก่อนได้นะครับ หรือไม่จะแอดไลน์ ID หากับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้ครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับในวันนี้เราพานักลงทุนไปดูบทความเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของสหรัฐ 3 ดัชนีตอกย้ำเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวหวั่นใจวิกฤตน้ำมันแรงกว่ายุค 70 CNN Business นะครับสื่อของสหรัฐวิเคราะห์ปัจจัย 3 ด้านที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐขยับช้าลงแล้ว รวมถึงสถานการณ์น้ำมันโลกที่จะเจอผลกระทบจากศึกยูเครนรัสเซียส่อวิกฤตเหมือนยุค 70 ในวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ CNN รายงานว่าสภาพการเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ทำให้บรรดานักธุรกิจชั้นนำหลายคนสะท้อนความ ขออภัยครับสะท้อนความเห็นที่หวั่นเกรง เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งเสี่ยงต่อคะแนนเสียงของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งสภากลางเทอมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ CNN วิเคราะห์ว่าช่วงเวลานี้มีสัญญาณหลายด้านที่บ่งบอกว่าภาคธุรกิจลดระดับเกียร์คันเร่งลง โดยมีดัชนีวัด 3 ตัวหลักว่าเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจสหรัฐเย็นลง เมื่อเทียบกับช่วงระเบิดความอัดอั้นหลังการยกเลิกล็อกดาวน์โควิด -19 ดังนี้ครับ ตลาดแรงงานแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานสหรัฐตามรายงานเดือนพฤษภาคมที่เผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นอีก 390,000 ตำแหน่ง สูงกว่าที่คาดการณ์แต่ก็ลดลงจากเมื่อเดือนเมษายนที่มีจำนวน 428,000 ตำแหน่ง อย่างไรก็ตามครับเมื่อเทียบกับปีก่อน มีงานหวนกลับเข้ามาแต่ละเดือนราว 450,000 ถึง 650,000 ตำแหน่ง 2. ตลาดบ้านต้นทุนการกู้ยืมหรือว่า borrowing cost นะครับพุ่งสูงขึ้นมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดตัดสินใจที่จะทำการนะครับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายการจำนองที่มีอัตราดอกเบี้ยคงที่เฉลี่ย 5.09% เมื่อสิ้นสุดปลายสัปดาห์ที่ 2 มิถุนายนเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน 2.99% สัญญาณเหล่านี้สะท้อนบางมุมมองว่าผู้ซื้อบ้านเริ่มออกจากตลาดแล้วซึ่งช่วยให้อุปสงค์คลี่คลายความร้อนแรงการขายบ้านที่มีอยู่แล้วในสหรัฐดิ่งลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 เมื่อนับถึงเดือนเมษายนครับ 3 คือรายงานนะครับสรุปสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันของธนาคารกลางสหรัฐฉบับล่าสุดครับนักทุนที่มีการรายงานเข้ามานะครับว่า ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับจากธนาคารกลางของสหรัฐทั้ง 12 เขต ไม่ว่าจะเป็นบอสตัน นิวยอร์ก ฟิลาเดลเฟีย คลีฟแลนด์ ริชมอนด์ แอตแลนตา ชิคาโก เซนต์หลุยส์ มินนีแอโปลิส แคนซัส ดัลลัส ซานฟรานซิสโก มีเศรษฐกิจที่ขยายตัว แต่ผลกระทบจากการคุมเข้มทางการเงินมากขึ้นเริ่มประจักษ์ชัดเจน ช่องทางการขายปลีกเริ่มมีการปรับตัวลดลง เพราะว่าผู้บริโภคเจอกับราคาที่สูงขึ้น ส่วนช่องทางการซื้อขายที่อยู่อาศัยก็อ่อนลง เพราะว่าผู้ซื้อเจอราคาแล้วก็ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นครับ ในจำนวนนี้นะครับนักลงทุน 8 เขตมีการขยายตัวเลขคาดการณ์ในอนาคตลงอีก แล้วก็ 3 เขตเริ่มกังวลเกี่ยวกับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ โดยภาพรวมแล้วตัวเลขเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่แท้จริงครับ นอกจากนี้ตัวเลขต่างๆ ยังสับสนอลหม่านอยู่ นักเศรษฐศาสตร์ของซิตี้กรุ๊ปมองว่าการดึงแรงงานกลับด้วยการว่าจ้างยังไม่ใช่สัญญาณสะท้อนเศรษฐกิจว่าจะเริ่มกลับเข้าสู่จุดปกติแล้ว ขณะที่การชะลอตัวลงของการจ้างงานอาจจะเป็นสัญญาณที่เฟดดีใจว่าความต้องการของคนทำงานเนี่ยเริ่มแผ่วลงแล้ว ในระยะเวลาอันใกล้เราอาจจะได้เห็นจังหวะการเติบโตของตำแหน่งงานที่เบาบางลง และก็สะท้อนถึงการจำกัดคนมากขึ้นจากจำนวนคนงานที่มีจำกัด งานวิจัยหนึ่งนะครับเผยแพร่ในสัปดาห์นี้ระบุไว้ว่าจากข้อมูลของสมาคมหลักทรัพย์เมื่อเดือนเมษายน มีตำแหน่งงานเปิดใหม่ในสหรัฐ 11.4 ล้านตำแหน่ง บวกกับการขายบ้านที่ฟื้นกลับมา โดยราคายังสูงต่อเนื่อง ราคากลางๆของบ้านใหม่ในเดือนเมษายนอยู่ราว 391,200 ดอลลาร์ หรือ 1 ขอไปครับ หรือ 13.3 ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ 14.8% จากปีก่อน นั่นหมายความว่ามันยังเร็วเกินไปมากที่จะวางแผนงานของธนาคารกลางสหรัฐที่เขาเรียกกันว่าเป็น soft landing ครับ ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือมันอาจจะยังไม่ได้ผลอย่างชัดเจนครับ นักลงทุนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและก็ติดตามกระบวนการดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ทีนี้เรามาดูครับ เค้าลางวิกฤตน้ำมันแบบยุค 70 กลุ่ม OPEC ตกลงที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันดิบในอีก 2 เดือนข้างหน้า หลังจากการผลิตของรัสเซียลดลงจากการ sanction ของชาติตะวันตกรายละเอียดของรายละเอียดก็คือว่ากลุ่มผู้ผูกขาดการส่งออกน้ำมันเหล่านี้จะเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 648,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม หรือว่าเพิ่มขึ้นวันละ 200,000 บาร์เรลต่อวันจากกำหนดเดิมครับ ไว้กับทางผู้ผลิตนอกกลุ่มชาติอื่นหรือว่า OPEC Plus ที่มีรัสเซียรวมอยู่ด้วยทางด้านของรัฐบาลนายโจไบเดนนะครับก็ได้มีการยินดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้ของ OPEC Plus โดยเฉพาะบทบาทของซาอุดิอาระเบีย ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของกลุ่มที่บรรลุฉันทามติในกลุ่มได้ แต่ปฏิกิริยาตอบรับข่าวยังเงียบงัน เพราะว่าราคาน้ำมันโลกเพิ่มขึ้นอีก 1% ไปที่ 117 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทั้งที่เพิ่งจะลดลงในวันที่ประกาศข่าวดี 5% คุณโรเบิร์ตนะครับแมกนาลีประธานกลุ่มพลังงานและ Petroleum Energy Group กล่าวว่า ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยมาจากการมองว่าโอเปกเคลื่อนไหวพอเป็นพิธีเท่านั้นไม่ใช่จะเอาจริงเอาจัง ดังนั้นก็คงจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากต่อราคาน้ำมันที่รุนแรง จนกระทั่งกระทบเป็นวิกฤตค่าครองชีพที่ร้ายแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เจ้าหน้าที่ด้านพลังงานนะครับทั้งคนที่เคยอยู่ในตำแหน่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ปัจจุบันต่างก็เผยกับทางสำนักข่าว CNN ว่าถึงความวิตกของสงครามรัสเซียบุกยูเครน จะตามมาด้วยสถานการณ์ในการลงทุนที่ค่อนข้างต่ำในภาคพลังงานเกินกว่าปกติ และก็จะก่อให้เกิดวิกฤตราคาน้ำมันโลกแบบเมื่อยุค 70 แล้วก็ช่วงต้นปี 1980 ครับ เคยมีวิกฤตน้ำมันวิกฤตแก๊ส และก็วิกฤตกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันมาแล้วคุณเฟดไบรอลหัวหน้าสำนักงานพลังงานสากลให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันนะครับเขากล่าวไว้ว่าวิกฤตพลังงานครั้งนี้ใหญ่กว่าวิกฤตเมื่อยุค 1970 และ 80 และก็จะส่งผลกระทบยาวนานกว่าด้วยนี่คือทั้งหมดครับทุกท่านที่เราได้นำมาฝากกันครับจะสังเกตเห็นว่าโดยภาพรวมนักวิเคราะห์สถาบันการเงินและก็ใครหลายๆคนนะฮะเริ่ม วิตกกังวลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็หลายๆคนก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะบริษัท CEO หลายบริษัทเลยตอนนี้เริ่มแสดงถึง การชะลอตัวแล้วยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับใครที่เทรดดัชนีหุ้นตัวนี้เป็นอะไรที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับนักลงทุนสวัสดีครับ